เอากลับมาคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเปิดคลิปขึ้นมาเลยที่ภูเก็ตเหลือเวลาสั้นๆมันเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นประมาณสองวันแล้วผู้หญิงคนหนึ่งเป็นดีเจเธอไปงานอยู่ที่ภูเก็ตแล้วเธอชื่อมิรินดานะอัดคลิปคลิปนี้บอกว่าเธอรู้สึกแปลกๆว่ามีคนอยู่หน้าห้องตอนแรกเคาะห้องก่อนหลังจากนั้นเหมือนพยายามจะเปิดห้องสุดท้ายแล้วเปิดเข้ามาเลยทั้งๆที่ห้องเป็นคีย์การ์ด
เฮ้ย ฮู้ ใครอ่ะ เปิดเข้ามาอย่างนี้ได้ไงวะ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะ
อืม
จู่ๆเธอได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กหน้าห้องเธอบอกว่ารอบนี้จริงๆมันเป็นรอบน่าจะเป็นรอบที่สามแล้วหรือเปล่าใช่ไหม
รอบที่สองเพราะจริงๆเนี่ย
รอบที่สองเหรอ
รอบแรกเนี่ยเหมือนมาเคาะแล้วรอบนึงเดินออกไปมองแล้วแล้วก็เห็นแล้วเป็นผู้ชายคนนึง
อ่า อืม
แล้วก็หลบไปแล้วก็มาเคาะอีกรอบนึงแล้วครั้งนี้ตัดสินใจแบบใช้
เฮ้ย
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วไม่คาดคิดว่าห้อง
คีย์การ์ด
ใครอ่ะ
ที่เป็นคีย์การ์ดโรงแรมระดับที่บอกว่าจ่ายแพงอ่ะ
อืม
มันต้องมีคีย์การ์ด
ใช่ค่ะ
เปิดเข้ามาอย่างนี้ได้ไงวะ
คีย์การ์ดอยู่ในห้องเรา
อืม
นอนคนเดียวคำถามคือใครมันเปิดประตูห้อง
ค่ะ
เธอบอกเธออัดคลิปนี้ไว้โชคดีว่ามันมีหลักฐานเพราะหลังจากที่เธอไปแจ้งทางโรงแรมเปิดคลิปตัวที่เธอเนี่ยอัดคลิปเหมือนแหงนหน้าตัวเองอ่ะ
อืม
แล้วเดินไปถามเจ้าหน้าที่โรงแรมคืนนั้นเลยถูกไหม
ใช่
แล้วเจ้าหน้าที่ตอบบอกว่าผมดูวงจรปิดให้แล้วครับวงจรปิดเสีย
เขาบอกว่าไม่มีไม่เห็นใคร
แล้วไม่เห็นใคร ฟังครับ
เมื่อกี้พนักงานเราไปดูกล้องแล้วนะครับผม
ค่ะ
ก็คือไม่มีคนมาเปิดประตูนะครับผม
ไม่มีเลย
ใช่ครับผม
ไม่มีทางที่จะแล้วไม่มีเมื่อกี้เห็นเห็นวิดีโอใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วยังไงต่อ
ก็คือจากเมื่อกี้ที่พนักงานไปดูครับผมก็คือไม่มี
ไม่มีแล้วจะมีคนเปิดประตูแล้วงัดแล้วแผลจะมาได้ยังไง
ครับผมอันนี้ผมไม่ทราบนะครับผมว่า
ไม่ทราบ
เพราะว่าจากที่การ
โรงแรมคือไม่มีความปลอดภัยอย่างเงี้ยเลยเหรอคะ
เมื่อกี้พนักงานพยายามไปเปิดประตูแล้วนะครับผมหมายถึงว่าไป เช็ควิดีโอก็คือเราไม่เห็น
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่มีทาง
ครับ
เพราะพี่ก็เห็นวิดีโออยู่ถูกไหมคะ
ครับเมื่อกี้อ่ะ
เอกคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเปิดคลิปนี้คู่กับคลิปแรกขึ้นมาหน่อยสิพอเธอรู้สึกว่าเฮ้ยมันใครอะเปิด
ไม่มีเลย ไม่มีทางที่จะแล้วไม่มีเมื่อกี้เห็นเห็นวิดีโอใช่ไหมคะ
ตอนแรกพอเราฟังแบบนี้แล้วข่าวออกมาเราคิดว่าเฮ้ยเธอจัดฉากเล่นทำคลิปหรือเปล่าถูกไหมแต่คุณผู้ชมถ้าดูคลิปขวามืออะ
แล้วยังไงต่อ
มันจัดไม่ได้ถูกปะ
ใช่
เพราะมันมีใครก็ไม่รู้เปิดเข้ามาจริงๆอะมันไม่ใช่แค่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะแต่จู่ๆประตูมันเปิดได้อะ
ค่ะ อืม
เธอเลยไปถามแล้วบอกวงจรปิดไม่เห็นเลยครับปกติแล้วทางเดินมันต้องเห็นถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมฮะ แล้วโรงแรมอ้างตามคลิปซ้ายมือเนี่ยบอกว่า วงจรปิดมันไม่เห็นใคร
อืม
วงจรปิดไม่เห็นใครโรงแรมอ้าง
อืม
คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้จริงๆเราพยายามติดต่อตัวมิรินดาด้วยก็คือน้องผู้เสียหายจริงๆน้องอธิบายชี้แจงแล้วแหละเพราะว่าหลายคนไปโจมตีเธอว่าเธอทำคอนเทนต์หรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเธอนะเพราะในที่สุดเห็นบอกว่าล่าสุดเลยก็แล้วกันหลังจากโรงแรมอ้างว่าวงจรปิดมันหายมันไม่เห็นใครเดี๋ยวอยากจะให้ดูที่นี่ที่แรกว่าวงจรปิดเป็นใครกลับมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเตรียมบาร์ที่นี่ที่แรกเอาไว้ด้วยนะวงจรปิดชายปริศนาโผล่หน้าห้องดีเจคุณผู้ชมฮะเปิดวงจรปิดขึ้นเต็มจอเลยฮะล่าสุดวันนี้เราได้ภาพกล้องวงจรปิดมาแล้วรู้ชื่อแล้วด้วยว่าไอ้คนนี้คือใครภาพเห็นอะไรฮะ
ค่ะ อืม ก็จะเห็นตัวของเนี่ยแหละค่ะสิบตรีคณิสรนะคะ
โอ้โห
เดินอยู่บริเวณทางเดินแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยว่าเดินอยู่บริเวณแถวห้องพักของดีเจคนนี้แหละค่ะก่อนที่จะเข้าไปเปิดประตู
นี่แสดงว่าสิบตรีก็เป็นทหารถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมือสั่น
อ่า
เพราะครั้งแรกที่เราเห็นพร้อมกัน
อืม
เราก็สั่นเพราะจู่ๆเราเห็นว่าเฮ้ยทหารเปิดเหรอ
อืม
แล้วที่ฟังเหลือเชื่อไปมากกว่านั้นเดี๋ยวเปิดวงจรปิดคู่กับที่โรงพักแล้วขึ้นบาประเด็นที่นี่ที่แรกไว้นะทีมงานล่าสุดเอาเปิดวงจรปิดเต็มจอควบคู่กับสภ.เชิงทะเลคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้มีการคุมตัวสิบตรีคณิสรและคุณผู้ชมเหลือเชื่อไหมว่าสิบตรีท่านนี้คือใครเรียกท่านนะให้เกียรติ
อืม
เป็นอดีตทหารและเป็นหัวหน้ารปภที่โรงแรมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนมาถึงวิ่งหนีแบบจุกตูดเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่คุยโน่นเข้าไปแล้วเห็นบอกมาเอง
อืมเขามามอบตัวเองค่ะแล้วก็เข้าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้เป็นบรรยากาศตอนให้ปากคำแต่หลังจากนั้นน่ะพอให้ปากคำเสร็จแล้วออกมาวิ่งข้ามถนนไปแบบไม่กลัวรถชนเลยไม่ยอมพูดไม่ยอมตอบคำถามผู้สื่อข่าวเลย
อ่ะเอาตอนออกมาพยายามถามฮะนี่เราจิ้มไมค์เอามือบังหน้าบังตา
เป็นเพราะอะไรแบบนั้นนะครับทำไมทำไมเป็นแบบนั้นพี่ชี้แจงอะไรหน่อยพี่พี่แต่ชี้แจงหน่อยไหมพี่เราเป็นหัวหน้ารปภเลยนะพี่เราเป็นหัวหน้ารปภเลยนะพี่
นี่
อืม
โอ้โหวิ่งแบบไม่คิดชีวิตไปแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
คู่วงจรปิดหน่อยเปิดขึ้นมาตอนแรกทีม เจ้าหน้าที่บอกอะไรนะวงจรปิดไม่เห็น
ใช่
แต่อย่างนี้นะต้องให้ความเป็นธรรมเขานะเพราะเห็นบอกว่าถึงแม้เจ้าตัวไม่ตอบแต่ตามข้อมูลแล้ววันนี้ใครให้ข้อมูลเรานะ
อืม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะพันตำรวจเอกเอกรัฐพลายด้วงผู้กำกับสภ.เชิงทะเลให้ข้อมูลนะคะว่า ตัวของสิบตรีคณิสรเนี่ยเข้ามามอบตัว แล้วก็ให้การรับสารภาพว่าออกเวรเวลาสี่โมงเย็นแต่ไม่ได้กลับบ้านแอบพักที่ห้องทำงานภายในโรงแรม ช่วงกลางดึกแต่งกายด้วยตามภาพกล้องวงจรปิดเลยเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะใช้ master key card ของแม่บ้านรายวัน
อืม
ที่เจ้าตัวเนี่ยก็เป็นหัวหน้ารปภไงมีหน้าที่เก็บรักษาแต่เอาคีย์การ์ดของแม่บ้านเนี่ยไปเปิดห้องพักแล้วไม่ได้เปิดแค่ห้องของดีเจมิรินดาคนเดียวนะเปิดหลายห้องเห็นว่าไปเปิดใกล้เคียงกับห้องผู้เสียหายหลายห้องด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ย
โอ้โห เพื่ออะไรอ่ะ
เดินไปที่ เขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเปิดเพื่ออะไรแต่สุดท้ายเดินไปที่ห้องพักผู้เสียหายกดกริ่งเคาะประตูแล้วพูดว่า
เอ้า
hello หลังจากนั้นวิ่งไปแอบตรงมุมห้องต่อมาเดินมาอีกรอบนึงใช้กุญแจ
เอ้า
master key card เปิดประตูพยายามเข้าไปแต่เข้าไม่สำเร็จ
แสดงมันต้องพิรุธดิถูกป่ะ
อืม
ก็คือจู่ๆมันมันเคาะแล้วมันวิ่งหนีไปหลบเพื่อ
ใช่
แล้วเป็นหัวหน้ารปภที่มีสิทธิ์ครอบครองคีย์การ์ดคือดูแลเอาไว้
อืม ใช่ค่ะ
แล้วมีสิทธิ์อะไรไปเปิดห้องพักที่มีคนพักอยู่
อืม
หนึ่งจะไปขโมยของเขาเหรอ
นั่นน่ะสิ
สองก็รู้แล้วนี่ว่ามีคนอยู่คุณเข้าไปคิดไม่ดีอะไรกับเขาหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่คนคิดแต่
แล้วถามเรื่องกล้องวงจรปิดคือกล้องวงจรปิดเนี่ยสรุปว่าลบข้อมูลค่ะพอก่อเหตุเสร็จเนี่ยรีบไปลบข้อมูลในกล้องวงจรปิดก่อนจะหลบหนีไปค่ะ
เออ ลืมบอก เพราะว่าเป็นหัวหน้ารปภ
ค่ะ
มีสิทธิ์ในการลบกล้องถูกไหม
ใช่ค่ะ
ลบกล้องได้
อืม
แจ้งข้อหานะฮะที่เมื่อกี้เห็นเขาวิ่งออกไปข้างนอกอ่ะเปิดวิ่งหน่อยสิวิ่งข้ามถนนออกไปอ่ะ ตำรวจบอกว่าไม่มีอำนาจในการควบคุมตัวแต่อย่างใดเนื่องจากผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวยังไม่มีการออกหมายจับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันหลังใช่ไหมน่าจะวันจันทร์หรือเปล่าพรุ่งนี้แหละ
ค่ะ
ต้องมีการนัดไปเจอกันที่ศาลจังหวัดภูเก็ตแจ้งข้อหาไปแล้วพยายามบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน เท่านี้จริงๆเหรอ
อืมน่ากลัวมากนะสำหรับผู้หญิงที่ไปไปพักคนเดียวแล้วโรงแรมไม่ใช่โรงแรมแบบธรรมดาด้วยนะ
แล้วเปิดวงจรปิดสิเปิดวงจรปิด คือเราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันโรงแรมวันนี้ออกชี้แจงแล้วบอกขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เออ ค่ะ
แล้วก็ปลดพนักงานคนนี้ไปแล้วถูกไหม แต่ถามหน่อย ถ้าโรงแรมเอาผิดหน่อยได้ไหม
อืม
ไอ้กล้องตัวเนี้ย พนักงานคุณลบอะ ถือว่าทำลายทรัพย์สินไหม
อืม
เอาผิดหน่อยได้ไหมจะให้แค่บุกรุกเคหสถานเวลากลางคืนแล้วปล่อยตัวแบบเพิดเพิดเพิดวิ่งไปจุกตูดไปแบบนี้เหรอ ถ้ามันไปทำกับคนอื่นได้อีกล่ะ
ค่ะ
จบเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฮะหลักฐานที่เรามาเปิดให้ดู